กินแต่ยา ชีวิตนี้กินแต่ยา โอ้ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีมือเดียวอีกแล้ว เพราะว่าเราก็จับกล้องนะทุกคน คือวันเนี้ยเบลพาน้องอดินมาหาหมอ ทุกคนไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ก็คือจ่ายเงินไปได้ไปแค่ห้าร้อยค่ะ ล่าสุด เราก็พาลูกมาหาหมอเมื่อเช้านี้ตอนประมาณตีห้าทุกคน น้องอดินมีอาการตัวร้อนแบบหนักมาก แล้วก็บอกเบลว่าเอ่อหนูเออหนูอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จทีนี้แล้วก็ร้องไห้แล้วเบลก็เลยสลึมสลือเนาะจับดูตัวลูกนะจับหน้าผากจับตัวลูกว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอไปจับดูเท่านั้นแหละทุกคนอุ้ยร้อนแบบหนักมากแล้วทีนี้เราเบลก็เลยจับอดินเช็ดตัวอาบน้ำเลยก็ว่าได้แล้วเบลก็เช็ดให้มันเปียกๆแล้วก็เอายาลดไข้ให้กิน แล้วตอนเช้ามาพ่อบ้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนรอให้หมอมาก่อนเราจะพาลูกมาหาหมอเนาะพาน้องอดินไปหาหมอกันตอนนี้เบลก็อยู่ที่หน้าคลินิกที่เบลเคยมา ใส่น้ำเกลือนี่แหละที่เบลเคยมาหาหมอเบลก็ว่าหมอที่นี่โอเคอยู่แล้วมันก็ใกล้บ้านเราด้วยเนาะ คนเยอะมากเลยวันนี้รถจอดเต็มเลยคนคงมาหาหมอเยอะไปเด็กๆก็รอกันอยู่ข้างนอกเนาะ
สวัสดีครับ
อานาสวัสดีค่ะ
ครับ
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 อดินระวังรถลูก
สอบมาชิมย
ความจริงก็ให้น้องอดินมากับพ่อบ้านสองคนก็ได้เนาะแต่ว่าน้องอดินบอกว่าไม่เอาอยากจะให้มาม่าไปด้วยเบลก็เลยต้องมาด้วยนะทุกคนความจริงเบลก็ต้องทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยรออยู่ที่บ้านแต่วันนี้ลูกงองแงงอแงตั้งแต่เช้านะเวลาไม่สบายหรือว่าอะไรเงี้ยลูกก็ต้องการแม่มากที่สุดเนาะเราก็ต้องมาเป็นเพื่อนทุกคนมาแล้วคนป่วยก็คือเหมือนไม่ได้ป่วยเลยเหมือนได้ออกมาเที่ยวออกมาเที่ยวนอกโลกทุกคนแล้วน้องอดินก็ดีด้ามากตอนอยู่บ้านโอ้ยซึมมากกลัวลูกจะมาแบบเราก็พาลูกรีบพามาหาหมอพอมาถึงคลินิกนะทุกคนเราก็ได้รออยู่ข้างนอกอยู่ดีเพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าไม่ต้องเอาอนาเข้าไปหรอกเดี๋ยวเชื้อโรคเชื้อโรคมันเยอะเนาะแมสเมิร์ดอะไรอย่างนี้อนาก็ไม่ใส่ใส่ให้ก็ดึงออกอยู่ดีก็ไม่ใส่ทุกคนก็เลยเบลก็เลยพาอนารอเล่นอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเข้าไปข้างในเราก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าทุกคนมันเป็นส่วนอ่าของสิทธิส่วนบุคคลเนาะที่นี่เที่ยวพวกราชการหรือว่าหมอคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยให้เราถ่ายหรอกเพราะมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเนาะทุกคนเขาไม่ให้เราถ่ายเลยเขาเหมือนมันเป็นสิ่งต้องห้ามของประเทศอิหร่านอะเวลาที่ใครมาเที่ยวอิหร่านแล้วบางทีนะมันก็จะมีสถานที่ที่แบบว่าอ่าเป็นหน่วยงานราชการจริงๆเขาก็จะอ่าเพ้นไว้เลยนะทุกคนเป็นรูปกล้องแบบ no camera อะไรเงี้ยเขาก็จะติดไว้เลยว่าห้ามถ่ายรูปเราก็ถ่ายไม่ได้แล้วมีตำรวจยืนเต็มเลยคนเฝ้าคนยามเงี้ยเต็มเลยพ่อบ้านก็พาน้องอดินไปหาหมอออกมาแล้วเบลก็เลยถามน้องพ่อบ้านว่าน้องอดินเป็นอะไรคุณหมอบอกว่ามีเสมหะในลำคอ อ่าแล้วก็มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยปวดหัวปวดหัวก็ไม่มีแล้ว แต่ว่าหมอก็เอายาให้กินเนาะทุกคน ที่คลินิกก็จะมีร้านขายยาใกล้ๆเนาะ พอมาถึงร้านขายยาเบลก็เลยถามเขาว่ามีวิตามินซีให้กินหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่มีวิตามินซี มันจะเป็นวิตามินรวมทั้งหมดที่นี่มันไม่มีวิตามินซีขายทุกคนไม่รู้ว่าร้านไหนมี แต่ร้านนี้ก็คืออ่า วิตามินแยกต่างหาก มันจะไม่มีเป็นวิตามินซีวิตาส่วนมากก็จะรวมมาเลย ไอ้ไอ้ขวดสีส้มๆในกล่องสีส้มเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ แปดสิบ บาท แต่ว่ากล่องสีม่วงน่ะร้อยยี่สิบ ทุกคน คนขายนะเขาก็เลยแนะนำเราว่าเออเอาขวดร้อยยี่สิบนะดีกว่า ดีตัวมันแพงเนาะดีมันมันได้เงินเยอะกว่า มันก็ดีกว่าตัวเนาะ <laughs> แล้วยังมาบอกเราว่าอันนั้นเนี่ยดีกว่า เราก็เลยเชื่อเขาตามน้ำไปเลยนะทุกคนก็เลยซื้อขวดละร้อยยี่สิบมา โอ้ย คนขายก็หลอกเก่ง คนซื้อก็โง่โง่ <laughs> ก็เขาบอกว่าดีเราก็ว่าดีเนาะทุกคนเราก็ไม่ใช่หมอเนาะเราก็ไม่ได้เรียนมาผัวกับเมียก็เอาไก่แลกออกเหมือนกัน โอ้ยมามีความรู้กันทั้งคู่ผัวเบลเก่งอยู่เรื่องเดียวเก่งอยู่เรื่องเงินทุกคนจำดีจำแม่นจำได้ทุกบาททุกสตางค์แม่นมาก แต่พอเป็นเรื่องอื่นนะมันจำไม่ได้หรอกวันกงวันเกิดวันครบรอบไอ้เอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกวันครบรอบวันแต่งงานมันจำไม่ได้หรอกวันกงวันเกิดเบลจำไม่ได้จำได้อยู่เรื่องเดียวเรื่องเงินค่ะ เงินไปเท่าไหร่เบลไปซื้อครีมเท่าไหร่มันจำได้หมดค่ะ
ดินแต่ยาชีวิตนี้ดินแต่ยา
เนี่ยเราก็ได้ยามาแล้วนะ ทุกคนได้ยา
ใช่ไหม
อ่าลดเสมหะยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ยา มันจะมียาตัวหนึ่งที่เขาเอาไปผสมน้ำแล้วก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเขาให้กินประมาณเจ็ดวันทุกคนเออยาตัวนี้แสดงว่าน้องอดินมีไวรัสในลำคอ ไม่งั้นคงหายแล้วแต่ว่าไม่หายสักทีเบลก็เอายาแก้ไอให้กินแต่ไม่หายเบลก็เลยพามาหาหมอเลยถ้าบอกว่าพามาหาหมอมันก็จะได้อย่างนี้ หมอเขาก็จะดูข้างในเบลก็เลยถามน้องอดินว่าคุณหมอได้ตรวจแบบว่าให้อ้าปากไหมอะไรเงี้ยอดินก็เลยว่าอ้าปากให้คุณหมอดูแล้วหนูอ้วกไหมอ้วกเลย มันก็จะมีไม้พายใช่ไหมเขาก็จะดูข้างในว่าเออถ้ามันแดงหรือว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ยาแบบเป็นยาตัวนึงมากินกินติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดวันเช้าเย็นอืมกลับมาถึงบ้านเราก็เลยแวะซื้อคงซื้อของที่ซูเปอร์นะทุกคนเบลก็เลยบอกพ่อบ้านว่าเดี๋ยววันนี้จะทำอ่าแซนด์วิชแฮมให้กิน ทุกคนแฮมที่นี่มันก็จะมีหลายรูปแบบมาก อันนี้เป็นจะเป็นใส่เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ใส่แครอทเข้าไปด้วย แต่ว่ามันเขาก็จะหั่นมาเป็นแผ่นๆๆๆๆแล้วก็ทำเป็นแพ็คๆไว้ขายใช่ไหมห่อหนึ่งเนี่ยก็ประมาณร้อยยี่สิบบาท ทุกคนว่าแพงไหมเบลก็ว่าแพงอยู่นะแฮมเนี่ย แต่ว่าพ่อบ้านนางก็ซื้อเนาะ แล้วขนมปังเนี่ยแถวหนึ่งแถวละยี่สิบบาท เออแถวละยี่สิบบาทก็คล้ายๆกับบ้านเราแหละ แต่มันอันนี้ขนมปังอันนี้มันมันจะไม่นุ่มเท่าฟาร์มเฮาส์บ้านเรา แต่ถ้าเป็นฟาร์มเฮาส์บ้านเรา นุ่มมากทุกคนเบลชอบแต่หาขนมปังนุ่มๆที่อิหร่านเนี่ยหายากมากไม่ค่อยมีเลย ส่วนมากจะกินแบบแข็งๆแล้วก็กินแบบหยาบๆยังไงไม่รู้เขาชอบกันแบบนั้น แต่ว่าหานุ่มๆเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเลยทุกคนบ้านเรานี่ฟาร์มเฮาส์อุ้ยราดนมข้นเฉยๆก็เนี่ยไงความอ้วนมาหาเราอีกแล้ว <laughs> ราดนมข้นเฉยๆก็อร่อย แต่ว่าที่นี่ก็คือเอามาทำแบบเนี้ยทำเป็นแซนด์วิชเครื่องทำแซนด์วิชนะทุกคนเบลก็หอบหิ้วมาจากไทย เครื่องนี้เบลซื้อมาฝากแม่ย่าตอนที่เบลมาเที่ยวอิหร่านรอบที่สองเบลไปที่บิ๊กซีนะเห็นเขาลดราคาอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยบาททุกคนก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะซื้ออันนี้แหละมาฝากแม่ผัวซะหน่อยผัวอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ะคนที่จะมาเป็นผัวในอนาคตตอนนั้นยังไม่แต่งงานกันนะแบบอุ้ยความรักเข้าตาบังตามากมีเท่าไหร่ทุ่มสุดตัวจ้าเราก็เลยซื้ออันนี้มาฝากแม่ผัวแม่ผัวก็เลย มัดใจได้ใจใหญ่ทุกคนเบลก็ไม่รู้ว่าเขาชอบรอบแรกเบลซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมาไม่ชอบเท่าไหร่เนาะรอบที่สองเบลก็สังเกตว่า บ้านแม่ย่าเนี่ยแกก็มีของตกแต่งอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าแกชอบเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่เลยเบลเบลคิดในใจอย่างงี้เนาะเบลก็เลยซื้อไอ้นี่แหละเครื่องทำแซนด์วิชนี่มาราคามันก็เออเราก็พอซื้อได้เนาะมันก็หอบหิ้วมาได้เบลก็ซื้อมาฝากแกพอมาเห็นเบลเอามาฝากนะแกก็ดีใจใหญ่เลยทุกคนแต่พอเบลแต่งงานมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเบลก็แยกบ้านแยกอะไรอย่างเงี้ยพอเราจะแยกบ้านเราต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแม่ย่าก็เลยแบ่งให้สิ่งที่เบลซื้อมาหรือว่าพ่อบ้านซื้อมาตั้งแต่ไทยเครื่องเตาอบพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าแม่ย่าก็เอาให้เราแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นพวกแซนด์วิชทำแซนด์วิชแกก็เอาให้ของแกพวกแยกกากพี่สาวเครื่องปั่นเครื่องบดอะไรเงี้ยแกก็มีเยอะใช่ไหมเขาก็แบ่งมาให้เบลมันก็เลยอ่ารวมๆกันอยู่ในบ้านก็ทั้งของพี่สาวของแม่ย่าของเบลเองด้วยอย่างเงี้ยอันนี้นะเครื่องนี้มันมีตำนานนะทุกคนเบลซื้อมาฝากแม่ผัวมัดใจถึงได้แต่งงานกับผัวนะเพราะเครื่องทำแซนด์วิชเนี่ยเพราะถ้าไม่ได้เครื่องทำแซนด์วิชก็ไม่ได้แต่งงานกับผัวนะจ๊ะ <laughs> มาแล้วเป็นไงโอ้ยมาสดใส่กำจ้าผัวก็คือเอาแต่ใจค่ะเมื่อก่อนเบลเคยมีแฟนไหมจำได้ไหมที่เบลบอกว่าเบลเรียนหนังสืออยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเบลเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งทุกคนคบกันมาห้าปีแต่ในช่วงเวลาห้าปีนั้นนะเบลก็เรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ดีดีกับเบลนะทุกคนให้กับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยให้เราขับเนี่ยไปโรงเรียนไปรับไปส่งเขาก็ทำงานเหมือนกันเนาะเขาก็จะมีขนส่งเนื้อใช่ไหมที่เป็นเนื้อหมูตอนกลางคืนเอาไปส่งที่ตลาดเบลก็เลิกงานตอนเที่ยงคืนก็มารับกันเบลก็นอนรออยู่ในรถอะไรเงี้ยคือคนคือความรักมันสดใสมากมันแบบโอ้ยมันดีมันดีทุกอย่างเลยแต่ว่าเบลเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจนิดๆหน่อยๆนี่เบลจะงองแงแล้วแบบเอาแต่ใจเหมือนเหมือนผัวเลยงัวหันข้างใส่เขาตลอดแล้วแบบเอาแต่ใจมากๆแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็นแบบเขาเหมือนเขาหมดความอดทนกับเราอะหมดความอดทนกับเรามากๆแล้วเขาก็
เอ่อเหมือนเหมือนเฉยเมยกับเราไปเลย แล้วแบบเราก็อึ้งไปเลยว่า เออทำไมเขาถึงเฉยเมยกับเรา แล้วก็เสียใจมาก แล้วก็ระหกระเหินไปหาเพื่อนแบบกินเหล้าแบบเมาอย่างเงี้ยเหมือนอกหักมากอะไรอย่างเงี้ยความรักมันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับเบลมากเลยนะเบลรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ เพราะเราเป็นคนขาดความรัก เรารู้สึกว่าเราโหยหาความรักมากๆเลย แต่ว่าพอเรามาได้เจอความรักเราก็แบบเอาแต่ใจมาก คนที่เขาตามใจเรา เขาก็จะไม่เขาไม่รู้จะตามใจวิธีไหนแล้วหมดหมดแม็กในการตามใจแล้วเขาก็เลยถอยไปจากเราเอง เบลก็เลยต้องมาชดใช้กรรมเนี่ยพอมาเห็นผัวนี่นะทุกคนผัวเอาแต่ใจ เบลก็เลยนึกถึงตัวเองว่าตอนนั้นอู้ทำไมเราก็เอาแต่ใจมากๆ แล้ว พอคนที่เขาตามใจเรามากๆเนี่ยเขาก็เหนื่อยเป็นเบลเหมือนกัน เวลาที่ผัวเอาแต่ใจมากๆอู้เหนื่อยจังเลย เหมือนจะถอดใจแต่พอนึกถึงตัวเองทีไรโอ้ยเราก็เหมือนกันเมื่อก่อนเราก็เป็นอย่างนี้สงสัยกูมาชดใช้กรรมว่ะอะไรเงี้ยเราก็คือคิดไปเบลก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ค่อยทำใจร่มๆทำใจนิ่งๆไม่ต้องพูดมากอะไรเดี๋ยวเขาก็คนเอาแต่ใจเดี๋ยวมันก็จะเงียบไปเองเดี๋ยวมันก็จะเดินมาคุยกับเราเองแล้วมันใช้ได้ผลไว้วิธีนี้เบลก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดแล้วมันก็เลย ดีขึ้นเองอัตโนมัติพอมันหายงอนหรือว่ามันเหนื่อยไปเองเดี๋ยวมันก็มาคุยกับเราเองเออมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเบลก็เลยไม่ค่อยถอดใจจากพ่อบ้านถึงจะเอาแต่ใจแค่ไหนถึงจะอย่างเงี้ยเบลเอาอยู่เพราะว่าเบลมีประสบการณ์จากตัวเองนี่แหละเพราะว่าเราเป็นคนเอาแต่ใจมาก่อนเรารู้วิธีการดักคนเอาแต่ใจว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้นะผัวนะสำหรับผัวคนเดียวนะคนอื่นเบลไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงแต่กับพ่อบ้านเนี่ยนางก็จะมีแค่อย่างเดียวที่ว่า นางขี้งอนหรือว่านางอยากให้เราเอาใจอยากให้เราตามใจมีอยู่อย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยแบบเออไปกับเพื่อนเมาเหล้ากินยาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นการพนันทุบตีลูกเมียอะไรตีลูกเงี้ยไม่เคยมีเลยถ้าเราตีลูกให้นางเห็นนางตีเราด้วยนะจ๊ะนางไม่เคยตีลูกถึงจะโมโหแค่ไหนก็ไม่เคยตีจะง้างมือตีนี่เบลก็จะจะต่อยผัวแล้วจ้ะ <laughs> นางก็ไม่กล้าตีหรอกทุกคนนางไม่ค่อยตีลูกถึงจะอารมณ์เสียก็ตะโกนใส่เฉยๆเสียงดังเฉยๆแต่ว่าไม่ตีลูกรักมากรักลูกมากไม่ค่อยตีครอบครัวมันก็มีอยู่อย่างเดียวที่ว่านางมีข้อเสียก็คือเรื่องงอนนี่แหละอย่างอื่นก็ดีหมดนั่นแหละเป็นหัวหน้าครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยก็พาเราไปหามงหาหมออย่างเงี้ยแหละดูลงดูแลแต่ก็มีบ้างงองๆแงงๆกันเนาะสำหรับชีวิตคู่นะเบลก็เลยมีประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็แบบ เจอมากับตัวเองเบลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมกันเบลมันก็พัฒนาให้เบลมีวิธีรับมือที่ดีขึ้นเออกับผัวนี่นะเบลก็เลยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แหละทุกคนก็เลยไม่กลัวเลยเวลาที่ผัวเอาแต่ใจเอางอนเออจะงอนไปสามชาติแปดชาติเอองอนไปเลยจ้าแล้วแต่เธอเบลก็ไม่สนใจเบลก็นิ่งนิ่งเท่านั้นที่จะครองโลกค่ะเบลกับพ่อบ้านไปซื้อเอ่อของที่ซูเปอร์นะทุกคนก็เลยมีเมล็ดทานตะวันทุกคนผัวซื้ออาหารนกมาให้โลนึงเมล็ดทานตะวันโลนึงจ้ากินไปเลยจ้าให้มันจุกจุกค่ะผัวบอก
กินข้าวกินอะไรเสร็จนางกลัวเบลไม่อิ่มนะนางบอกว่าเดี๋ยวเอาอาหารนกมากินต่อเบลก็เลยเอาเมล็ดทานตะวันมาเทใส่กล่องทุกคนโลนึงเต็มกล่องไหมจ้ายังยังเหลือในถุงอีกนะ แล้วแบบเออมันก็เยอะมากผัวเหมือนประชดเราเหมือนไม่อยากให้เรากินข้าวเนาะเหมือนห่วงข้าวไว้กินคนเดียวนางก็ให้เบลกินอาหารนกค่ะ ได้ยงได้ยามาก็มาป้อนลูกนะทุกคน อันนี้เขาจะให้กินห้าซีซีเนาะก็จะเป็นยาลดเสมหะยาแก้ไอนี่แหละโอ้ยน้องอดินก็คือป่วยบ่อยมากเวลาไปนิดๆหน่อยๆก็ป่วยทุกคน ไม่รู้เด็กคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าน้องอดินเนี่ยไปเวลาไปข้างนอกนี่อ่อนแอจังเลยก็ว่าเลี้ยงลูกดีอยู่นะก็ให้กินนู่นกินนี่อะไรที่มันแข็งแรงก็ให้กินอยู่นะแต่ว่าก็ยังอ่อนแออยู่ดีเนาะ ขนมอีกอันนึงที่มันเป็นลูกกลมๆทุกคนเบลลองชิมดูแล้วเขาให้ชิมฟรีนะในซูเปอร์มันคล้ายๆกับขนมโก๋แก่เลยอู้ยมันเลิศมากกินเข้าไปแล้วแบบมันหยุดไม่ได้แต่ว่ามันเคลือบแป้งเนาะเรากินเยอะๆก็ไม่ดีมันมีหลายรสมีสีส้มๆมันจะออกเปรี้ยวๆสีเขียวมันจะเป็นเหมือนรสผักสีเอ่อเหลืองๆมันจะเป็นแบบเหมือนรสดั้งเดิมอ่ะทุกคนอุ้ยมันเป็นเหมือนขนมโกแก่อยู่เลิศมากโกแก่ที่อิหร่านก็มีเหมือนกันนะทุกคนว้าวหลายสิ่งหลายอย่างถึงมันจะไม่ติดป้ายเป็นชื่อเหมือนของอิหร่านแต่ว่ามันก็ลอกเลียนแบบมันก็คล้ายๆกันมันมีอยู่นะที่ประเทศอิหร่านนะเออมันก็เลิศดีเขาขายกันเป็นกิโลกิโลนะทุกคนเมล็ดทานตะวันเนี่ยเขาก็จะเคลือบเกลือเคลือบอะไรพวกเครื่องปรุงมาเขาก็จะขายเป็นกิโลกิโลละประมาณร้อยหกสิบบาทนี่แหละเมล็ดทานตะวันโลหนึ่งนะไอ้เอ่อโกแก่เขาก็ขายเป็นโลไปเป็นกล่องเป็นกล่องเหมือนกันแต่ว่าเราไปซื้อเป็นกิโลมันจะดีกว่าไงขนมโกแก่ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันพ่อบ้านซื้อมาครึ่งโลทุกคนก็อร่อยดีนะก็นั่งแทะไปดูทีวีไปก็รสดีนะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ